งานผู้ว่ากทมเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะงานแก้ปัญหาน้ำท่วมนะคะเพียงแต่ว่าผู้ว่ากทมเข้ามาในช่วงฝนตกชุกพอดีเพราะฉะนั้น
เรื่องน้ำก็จะเป็นเรื่องหลัก
เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาเรื่องน้ำก็เป็นเรื่องหลักแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอหมดสนฝนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีนโยบายอื่นๆอีกตั้งสองร้อยกว่านโยบาย
คืออย่างที่บอกไอ้เรื่องจำเนี่ยนะคนจำไม่ได้หรอกแต่ว่าบางคนบางคนเขาตัดเก็บไว้
ค่ะ แต่มันมีเรื่องเด่นๆไงคะใช่ไหมมันมีเรื่องเด่นๆที่ผู้ว่าได้เคยหาเสียงกันเอาไว้
อ่า คืออาจจะทำไม่ครบสองร้อยคนก็บอกไม่เป็นไรหรอกโอ้โหบางเรื่องมันก็จะมีเงื่อนไขมีอุปสรรคมีอะไรแต่ว่าเรื่องหลักๆที่พูดแล้วได้ยินกันทั่วไปเนี่ย
เอ
นะ
อค่ะ
ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้ตามที่สัญญิงสัญญากันเอาไว้เนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ผู้ว่าชัชชาติไปลงพื้นที่ค่ะไปลงพื้นที่ที่ตลาดนางเลิ้งนะคะก็ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนชุมชนชาวนางเลิ้งนะคะไปหลายที่เลยค่ะไปเจอกับคุณป้าท่านหนึ่งคุณป้าก็ชวนดูหมูที่เลี้ยงเอาไว้หน้าบ้านนะก็ไปพูดคุยกันเนี่ยนะคะแล้วก็ไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่งค่ะที่มาขอให้คุณชัชชาติเนี่ยช่วยประสานงานกับสำนักงานทรัพย์สินนะคะให้ช่วยดูแลหรือถอนแผงสังกะสีรอบอาคารศาลาเฉลิมธานีหรือว่าที่เรียกกันว่าโรงหนังนางเลิ้งนะคะบอกว่าเนี่ยปรับปรุงก่อสร้างเสร็จมานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีการรื้อแผงสังกะสีออกทำให้มีการบดบังสถาปัตยกรรมอาคารก็อยากให้ผู้ว่าประสานงานให้อีกหนึ่งคนค่ะซึ่งกลายเป็นประเด็นที่คนก็อุ้ยเมื่อวานนี้แชร์คลิปกันเยอะเลยนะคะไปเจอกับคุณพี่ผู้ชายคนหนึ่งค่ะมาทวงถามเรื่องของนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนี้กันค่ะ
จะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยร้านหนึ่งท่านทานกลางวันแล้ว
ว่าแล้วไอ้ไอ้รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทว่าจะทำนี่เมื่อไหร่จะได้ใช้เนี่ยครับผมนี่ขาประจำไฟฟ้าเลยอะ
รถเมล์หรือรถรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าครับที่มาให้ที่หาเสียงไว้เนี่ย
ผมไม่ได้หาเสียงยี่สิบบาท
อ๋อตกลงไม่ใช่ใช่ไหมครับเดี๋ยววันหลังจะไปเปิดคลิปมาให้ดูแล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้ได้ได้เลยมาเลยได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดลอยๆหรือว่าไม่แก้ไขครับพูดลอยๆหรือว่าไม่แก้
ไม่ใช่รับรองรับรอง
คนอื่นเลยไง อย่าให้ยุบคนอื่นไม่ได้ผลประโยชน์ตัวเองได้ผลประโยชน์ไปแล้วใช่ไหม นี่ละเรื่องพวกนี้แหละไอ้เรื่องที่ไม่ทำอ่ะ รับไปก็เปล่าประโยชน์เขียนไปก็ไม่ได้หรอกพวกคุณไม่เสนอกันหรอก พวกคุณยังไม่เสนออะไรพวกคุณมาเดินตามอย่างเดียว
อ่านะอ่าคนหนึ่งถามคนหนึ่งก็ตอบว่าไม่เคยหาเสียงเรื่องนี้นะ
แต่มีคนก็คอมเมนต์มาเหมือนกันนะได้ยินเหมือนกันบอกว่าคือท่าทีของผู้ว่า
ฮะ อ่า
ในการที่จะชี้แจงว่าไม่เคยหาเสียง
อืม
ในเรื่องนี้เนี่ยคือผู้ว่าแค่ตอบว่าผมไม่เคยหาเสียงเรื่องนี้
อืม
แล้วก็พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูเออไปเอามาเลยแล้วก็เดินผ่านไปเพราะอุ้ยถ้าหากว่า
อืม
ท่านผู้ว่าใช้โอกาสเนี้ยในการที่จะได้ชี้แจง
เรื่องเรื่องรถไฟฟ้า
อ่าตั้งแต่เรื่องที่ท่านหาเสียงว่าท่านหาเสียงว่าอย่างไรหรือแม้แต่เรื่องของรถไฟฟ้าว่าตอนนี้กำลังแก้ไขปัญหาอย่างไรจะได้ชี้แจงให้ได้เข้าใจเนี่ย
อืม
อันนี้มันก็น่าจะทำให้คุณพี่เขาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่า
อืม
ให้ความเป็นธรรมกับคุณผู้ว่าชัชชาติ
ครับ
ว่าตอนที่ผู้ว่าชัชชาติหาเสียงเนี่ย ไม่เคยพูด
ครับ
เรื่องยี่สิบบาท นะคะที่พูดมาตลอดเนี่ยบอกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบ แต่ว่าก็อาจจะมีข่าวที่อาจคนอาจจะเข้าใจผิดอะไรกันไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยผู้ว่าชัชชาติหาเสียงเรื่องยี่สิบบาทยี่สิบบาทมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนเขาฝังฝังใจไงว่าผู้ว่าเคยผู้ว่าเคยหาเสียงเอาไว้แต่น่าใช้โอกาสนี้ในการที่จะชี้แจงนอกจากการพูดปัดปัดไป
อืม ฮะ
ปัดปัดไปง่ายๆอะว่าผมไม่ได้หาเสียงแล้วก็หลังจากนั้นก็เดินผ่านไปเนี่ยนะคะ
ฮะ ฮะ ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะครับไอ้เรื่องราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยนะ เอาแหละ คุณชัชชาติเนี่ยตอนหาเสียงหาเสียงเป็นผู้ว่ากทมก็ช่วงหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างที่คุณัญญาบอกเนี่ยไอ้ยี่สิบบาทหรือยี่สิบห้าหรือสามสิบเนี่ยอันนี้เป็นรายละเอียดของตัวเลข
ค่ะ
แต่หลักที่คล้ายๆกันก็คือว่าการทำให้ค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ย
ถูกลง
มันถูกลงและถูกลงอย่างมาก
ใช่แล้วเวลาถ้าย้อนกลับไปในตอนหาเสียงของไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าเอ่อคุณชัชชาติหรือว่าผู้สมัครคนอื่น
ครับ
เวลาเขาหาเสียงแล้วพูดถึงเรื่องของราคาค่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาพูดรวมๆนะ
ครับ
เขาไม่ได้มาบอกว่าอาส่วนหลักเท่านี้ส่วนต่อขยายอ่าเท่านี้เท่านั้นเนี่ยนะคะถ้าย้อนกลับไปตอนที่
กี่สถานี อืม
คุณชัชชาติได้พูดถึงนโยบายเรื่องของค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวเอาไว้เนี่ยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย คุณชัชชาติที่เคยพูดถึงแนวทางตรงนี้เอาไว้นะคะว่าราคา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แต่ต้องขอดูรายละเอียดในสัญญาระหว่างกทมกับ บี ที เอส ก่อนซึ่งในความเป็นจริงแล้วค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวสามารถลดลงได้อีกหรือไม่ หากแก้ปัญหาหนี้สินได้เป้าหมายก็คือการหาทางออกให้ค่าโดยสารถูกลงเพราะประชาชนบ่นเรื่องนี้มามากซึ่งทั้งหมดมีความเป็นไปได้ในการเจรจาให้ค่าราคาค่าโดยสารลดลงมาได้ถึง ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาทเป็นเป้าหมายที่ตั้งใจจะทำและมีความเป็นไปได้แต่ยอมรับว่าก็มีปัจจัยอื่นที่ควบคู่ไปด้วย จะไม่ขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวให้เอกชนแต่จะใช้วิธีเจรจากับเอกชนต่อปัญหาหนี้ค่าจ้างเดินรถและมีนโยบายโอนสัมปทาน บี ที เอส ที่เหมือนเส้นเลือดใหญ่ให้กระทรวงคมนาคมรับไปดูแลบริหารจัดการโดยต้องทำให้ค่าโดยสารไม่เกิน สามสิบ บาท อันนี้เป็นสิ่งที่คุณชัชชาติเนี่ยได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะแล้วก็ได้มีการพูดถึงนโยบายคือมันมีปัจจัยหลายอย่างเรื่องของการกำหนดเรื่องของค่ารถไฟฟ้าโดยเฉพาะเรื่องของหนี้
ครับ
แล้วก็รถไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีส่วนต่อขยายอะไรต่างๆนานาอันนี้เป็นอันนี้เป็นข้อความที่เคยหาเสียงกันเอาไว้แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณชัชชาติมาเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณชัชชาติได้พูดถึงแนวทาง เรื่องของราคาค่ารถไฟฟ้าเอาไว้เนี่ยนะคะคุณชัชชาติบอกว่า ตอนนี้เนี่ยได้มีการได้ข้อมูลจากทาง ที ดี อาร์ ไอ ซึ่งเสนอมาว่าควรจะมีการจัดเก็บค่าบริการตลอดสายสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาท ซึ่งราคา ห้าสิบเก้า บาทเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นของส่วนต่อขยายโดยย้ำว่าราคา ห้าสิบเก้า บาทเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นเรื่องส่วนต่อขยายเป็นคนละเรื่องกับค่าบริการที่หาเสียงเอาไว้ก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทมสำหรับนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ว่าค่าบริการรถไฟฟ้าควรจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทไม่ได้หมายความว่านั่งจากสถานีต้นทางถึงปลายทางเป็นราคานี้แต่คิดจากราคาค่าโดยสารเฉลี่ยที่คนใช้บริการเดิมคิดค่าเฉลี่ย แปด สถานีแต่ล่าสุดได้มีการคำนวณเอาไว้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด สถานีนี่คือข้อความหลังจากที่คุณชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากทมแล้ว
ครับ
มันก็เลยทำให้คนตอนนั้นอื้ออึงไงคะ
ฮะ
บอกว่าอ้าวตอนหาเสียงเนี่ยไม่เคยพูดเอาไว้นี่ว่ามันจะต้องมีการ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทเฉพาะส่วนนี้
ครับ
ส่วนต่อขยายต้องมีการคิดต่างหากแต่พอมามาบริหารจริงๆเนี่ยกลับบอกว่าในตอนนั้นเรื่องส่วนต่อขยายเป็นคนละเรื่องกับค่าบริการที่หาเสียงเอาไว้ก่อนเลือกตั้งผู้ว่ากทม
อ่า คือฟังตอนหาเสียงเนี่ยมันฟังดู ดูง่าย ดูมีความหวัง
เพราะว่าไม่ได้พูดเรื่องส่วนต่อขยายไงคะ
ฮะ นี่ไง
ค่ะ
ผมว่าเนี่ยเป็นบทเรียนของประชาชนด้วยนะคุณนันทิยาคือเวลาเราฟังนักการเมืองหาเสียงช่วงเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นว่าทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะของเก่าเนี่ยแย่หมดเลยแล้วของที่จะทำใหม่เนี่ยมันทำได้ดีกว่านี้ด้วยวิธีง่ายๆ
อืมค่ะ
นะ เรื่องค่ารถเนี่ยมัน ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะ อันนี้คือพูดฝ่ายเดียวคือเอกชนเขาไม่ได้พูดด้วยนะเพราะว่า พวกรถไฟฟ้าพวกนี้ให้สัมปทานเอกชน
อืม
มันมีเรื่องต้นทุนเรื่องอะไรแม้แต่ เอ็น จี โอ ก็จะมาพูดทำนองแบบว่า เนี่ย อัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าบ้านเราแพงเมื่อเทียบกับอัตราค่าแรงขั้นต่ำ
อื
นะ
ม
คนเขาก็บอกว่าและเวลาเขามาลงทุนนี่นี่ไม่ได้พูดแทนนายทุนนะเวลาเขามาลงทุนเนี่ยนะ เขาซื้อเหล็กในราคา เท่ากับอัตราค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราไหมหรือเขาซื้อเหล็กเท่ากับเหล็กที่เยอรมันทำ
อือหือ
คือรางอะไรต่างๆเนี่ยคือมันก็มีวิธีการอธิบายแล้วแต่ว่าอธิบายในมุมไหนนะครับเวลานักการเมืองอธิบายเรื่องราคาเนี่ยก็พูดบางคนหนักกว่าท่านผู้ว่าชัชชาติอีกนะบางคนแบบตลอดสายเลยพูดชัดๆเลยผมทำได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ไม่ไม่รู้จะอธิไม่มีการอธิบาย
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างเงี้ยพอเวลามาทำจริงๆปุ๊บเนี่ยมาเห็นข้อจำกัดแล้วว่าโอ้มันต้องจริงๆมันขั้นนี้นะ
อืม
วงเล็บหน่อยดอกจันหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยเออมีดอกจันหน่อยหนึ่งนะ
ค่ะ มีดอกจันมีดอกจัน ค่ะ
นี่แหละนะคนก็เลยก็อื้ออึงอย่างที่คุณนันทิวานันทิยาว่านั่นแหละเริ่ม
คือมันก็ทำให้คนเข้าใจผิดอะว่าอ้าวตอนหาเสียงฉันเข้าใจไปแบบนี้
อ่า
นะคะเพราะว่าอย่างข้อความแรกที่อ่านให้ฟังเนี่ยมันก็ทำให้คนเข้าใจไปว่าอ๋อถ้าผู้ว่าชัชชาติมาปุ๊บเนี่ยผู้ว่าชัชชาติ มีแนวทางในการที่ทำให้ราคาค่ารถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่
ฮะ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทตลอดสายได้เพราะว่าในตอนหาเสียงตอนนั้นเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องของส่วนต่อขยายใช่ไหมแต่พอมาบริหารจริงๆบอกว่าเอาตอนนั้นไม่ได้พูดนี่อ่าตอนนั้นไม่ได้พูดว่าจะมันจะมันจะรวมส่วนต่อขยายด้วย
อืม ฉันก็เลยไปลงคะแนนให้
เออ
คือนโยบายที่พูดหาเสียงก็ต้องยอมรับว่ามีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจของผู้คน
ก็มีถึงจะมีบางคนบอกว่าฉันไม่ได้เลือกผู้ว่าชัชชาติจากการที่เขามีนโยบายเรื่องรถไฟฟ้า
แต่มีหลายคนเลือกเพราะแบบนี้
แต่ก็มีเพราะมั่นใจว่าจะเข้ามาแก้ปัญหาได้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่
นะ
มีคุณพี่เขาไปทวงถามสัญญาที่ผู้ว่าให้เอาไว้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็อาจจะเป็นผู้ที่เข้าใจผิดในนโยบายในการหาเสียงตอนที่สมัครเป็นผู้ว่ากทมก็ได้
ฮะ อืม ครับ
นะคะ